ผอมลงนะครับ ห้ากิโลใน หก สัปดาห์เลยแบบกินครบสามมื้อเลยต้องทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้พี่อาจมีคำตอบให้นะครับ กดติดตามหัวใจไว้นะครับ มีคนที่พี่ดูแลเองนะครับ โปรแกรมหลายๆท่านนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้ได้ผลดีเลยทีเดียวนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ บอกเลยนะครับสำคัญมากจริงคือเรื่องของการปรับสารอาหารนะ สารอาหารซึ่งง่ายๆเลยเหมือนกับเรารู้กันใช่ไหมครับว่ามันมีห้าหมู่คาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินโปรตีนเกลือแร่ เราก็แค่ปรับสัดปรับส่วนของอาหารหมู่นี้นะครับให้เข้าที่เข้าทางเหมาะสมกับร่างกาย ของแต่ละคนในช่วงลดน้ำหนักเท่านั้นเอง สิ่งที่ต้องลดนะครับคือการลดการทานแป้งน้ำตาลโดยเฉพาะน้ำตาลในเครื่องดื่มและก็ขนมเนี่ย และก็สิ่งที่ต้องทานเพิ่มคือโปรตีนเห็นไหมเพราะมันช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเพียงพอนะครับ ถ้าให้พอเลยเนี่ยคือ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วอย่าลืมนะครับ พวกกากใยไฟเบอร์นะครับ ให้ร่างกายโดยทานผักผลไม้นะครับ โดยเฉพาะผักใบจะดีมากๆ ส่วนอีกเทคนิคนึงนะก็สำคัญไม่พอกันก็คือการจัดเวลาในเรื่องของการทานอาหารและช่วงหยุดทาน การกำหนดทานเวลาอาหารให้ดีนะครับ ไม่ต้องทานจุกจิกตลอดทั้งวัน ไม่อย่างนั้นแล้วร่างกายเราจะไม่ได้ใช้ไขมันเลยนะครับ แต่ใช้น้ำตาลที่เราทานเข้าไปนั่นเอง ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับทำให้เรามีการเคลื่อนไหวบ้างในแต่ละวันนะครับ คนที่ลดน้ำหนักได้ดีและลดแล้วนะครับ ให้ลองเพิ่มการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญนะครับ รักษามวลกล้ามเนื้อป้องกันการเกิดโยโย่ในอนาคต หรือท่านนะครับ มีแผนในการลดไขมันลดพุงนะครับ แล้วยังงงๆอยู่นะครับ พิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ